พี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 เดือนนี้ท่านต้องระวังเพราะว่าจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเข้ามาในวงจรชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวไม่สามารถที่จะควบคุมได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เดือนนี้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรอบคอบแล้วท่านจะพบเส้นทางที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงโอกาสทั้งหลายทั้งปวงให้ดีขึ้นได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาวราศีกุมภ์จะมีอะไรบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมภ์ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานแนวทางชีวิตการดำเนินชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในเรื่องนี้คือแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่จะเข้ามาพลิกชีวิตของพี่น้องชาวราศีกุมภ์อย่างรวดเร็ว รวดเร็วจนเราตั้งตัวไม่ทันนะครับบางเรื่องก็อาจจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงงานแบบรวดเร็วด้วยเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งกลับด้านของชีวิตด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมพี่น้องชาวราศีกุมภ์ควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรอบคอบไว้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของเส้นทางแนวทางชีวิตนะครับเป็นราชินีดาบนะครับนี่ก็การแก้ไขปัญหาวงจรชีวิตอาจจะมีเรื่องยุ่งๆต้องจัดการต้องสะสางต้องแก้ไข ช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงรอบคอบมีเหตุผลมีสตินะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเดทนะครับนี่เป็นเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นแต่ก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับนี่หมายความว่าเราจะต้องดูแลการเปลี่ยนแปลงความเจ็บไข้ได้ป่วยในวงจรชีวิตในช่วงนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับแนวทางการเงินของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรมีดีหรือไม่อย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1เหรียญ1เหรียญคือโอกาสทางด้านของการเงินเริ่มจะดีขึ้นนะครับแม้ว่าวงจรชีวิตของท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคแต่ว่าเรื่องของ การเงินเริ่มมีโอกาสดีเริ่มมีรายได้ใครที่รอคอยเงินอยู่จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น8ไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสของงานที่จะเติบโตขึ้นขยายงานและก็สร้างอาชีพให้กับตัวเองและมีที่มาของรายได้หลายส่วนด้วยนะครับและก็มีโอกาสดีในเรื่องที่พี่น้องชาวราศีกุมจะได้รับซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ก็มีการปรับปรุงมีการที่เราจะ จัดการเรื่องของที่ดินเรื่องของที่อยู่อาศัยให้มีมูลค่าเพิ่มมูลค่าขึ้นมาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของการเงินนะครับเป็นหนึ่งถ้วยเป็นบรรยากาศที่ดี มีสิ่งที่ได้ดีเข้ามานะครับเราสามารถที่จะดูแลบริหารได้ในเรื่องของการเงินทรัพย์สินรายได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของเส้นทางความรักสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับคนที่กำลังรอคอยความรักอยู่นะครับในช่วงนี้ขอให้ใจเย็นๆนะครับท่านอาจจะกำลัง ศึกษาเรียนรู้หรือว่า ดูแลซึ่งกันและกันอยู่รอคอยอยู่ก็เป็นไปได้นะครับความรักยังไม่ พร้อมก็ไม่เป็นไรนะครับมีโอกาสดีในอนาคตต่อไปอยู่เหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น The Fool นะครับเป็นการเลือกความรักนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับบางคนก็กำลังคิดกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกอย่างไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าตัดสินใจอย่างไรนะครับคือความรักบางทีก็ต้องคิดต้องเลือกต้องจัดการต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงนี้บางคนยังไม่พร้อมที่จะมีความรักอาจจะมี ชอบความ เพลิดเพลินชอบเดินทางชอบเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้บ่อยๆยังไม่พร้อมที่จะมีความรักก็อาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับยังมี2ถ้วยอยู่นะครับโอกาสของความรักนะครับแม้ว่ารอคอยอดทนแต่ว่าสำหรับผู้ที่มีความพร้อมในเรื่องของความรักนะครับโอกาสที่ท่านจะสมหวังในความรักก็ยังมีนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคทิศทางแนวทางชีวิตและการแก้ไขเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือการรอคอยนะครับรอคอย เกี่ยวกับความรักนั่นแหละนะครับงานดีเงินดีชีวิตยังอยู่ในภาพรวมที่ดีนะครับแต่ว่าท่านกำลังรอคอยสิ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ในเส้นทางแนวทางชีวิตการแก้ไขนะครับมาดูตรงนี้เป็น3ดาบด้วย3ดาบคือข้อที่ควรระวังนะครับระวังปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น7เหรียญเรื่องของการบริหารการดูแลการเงินนะครับรายได้ดีพอสมควรแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะเพราะฉะนั้นต้องบริหารต้องจัดการดีๆเพื่อความไม่ประมาทนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13เพื่อเป็นการให้คำแนะนำแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมนะครับเป็น Justice นะครับ Justice คือความถูกต้องการรอคอยความถูกต้องที่ท่านกำลังรออยู่มีโอกาสที่จะสมหวังหรือไม่ท่านก็จะต้องมีเรื่องต้องจัดการปัญหาเกี่ยวกับความไม่ถูกต้องทั้งหลายให้ดีขึ้นการรอคอยจะดีขึ้นผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำแนวทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของการทำสัญญาทั้งหลายทั้งปวงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 นะครับเรื่องที่ 1 คือเรื่องของการงานแนวทางชีวิตนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนพฤษภาคม รวมทั้งเรื่องของปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันพี่น้องชาวราศีกุมควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรอบคอบนะครับจะคิดจะทำจะตัดสินใจเรื่องอะไรในช่วงเดือนพฤษภาคมควรระมัดระวังรอบคอบและมีเหตุผลนะครับส่วนเส้นทางของการเงินเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินสามารถที่จะดูแลบริหารการเงินได้รวมทั้งมีโอกาสในการที่จะได้ รับอสังหาริมทรัพย์คนที่รอคอยการทำสัญญาการค้าขายเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับรวมทั้งจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาตรงเรื่องของทรัพย์สินรายได้นะครับประเด็นของความรักอาจจะยังรอคอยความรักหรือว่าความรักยังไม่ลงตัวนะครับนี่เป็นส่วนที่ท่านต้องรอบคอบเช่นเดียวกันนะครับอดทนรอคอยความรักแต่แนวโน้มที่ท่านจะมีความสมหวังในความรักก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับโอกาสที่จะพบคนที่จริงใจคนที่ใช่สำหรับคนที่รอคอยก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันนะครับส่วนทิศทางแนวทางของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับมีสิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทเข้ามาด้วยนะครับจะทำงานจะติดต่อกับใครอย่างไรอารมณ์ต้องเย็นนะครับใจเย็นๆมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนอย่าให้เกิดความทะเลาะวิวาทมากขึ้นจนเกินไปเพราะว่าจะส่งผลเสียกระทบต่อทางด้านอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับการงานของท่านจะมีความมั่นคงต่อไปมีทรัพย์สินมีรายได้แต่ว่าความรักนั่นแหละที่ยังต้องรอคอยในช่วงนี้รวมทั้งท่านมีโอกาสที่จะได้แก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดกรณีความไม่ถูกต้องสัญญาเรื่องกฎหมายเรื่องของนิติกรรมต่างๆก็มีโอกาสที่จะจัดการ สิ่งที่ไม่ถูกต้องให้ดีขึ้นได้ในช่วงเดือน พฤษภาคม 2566 นะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคและทิศทางแนวทางการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆบอกเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางของชีวิตท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาว ราศีกุมภ์ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสำเร็จความรุ่งเรืองมั่นคงมีทรัพย์สินมีรายได้มีความรักและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ